สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอด ดั้มTeam นะครับ พามาดูเจ้าก้านยาว กับทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดครับ ไปถึงไหนแล้วบ่อสวนยาง บ่อสวนยางครับที่ว่าสวยๆอีกบ่อหนึ่ง นี่เหลี่ยมเป็นเหลี่ยม มุมเป็นมุมครับ ฉากเป็นฉาก ดูเอาครับพี่น้อง จะหมดแล้วนะบ่อลูกนี้ ใช้เวลาขุด3 วันเองครับวันนี้วันที่3ยังไม่เต็มวันดีเลย นี่ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายๆเอง บ่ายกว่าๆดินจะหมดแล้วครับ เหลือเท่านี้แหละ เท่าที่เห็นนี่นะฮะ ก็น่าจะอยู่ประมาณอีกสัก10 กว่าเที่ยว ก็น่าจะหมดแล้วครับบ่อลูกนี้ โอ้สวยงามมากครับ ไม่รู้อีท่าไหนเจ้าของบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย ขอลึกอีกสัก30 เซนได้ไหมวะนะ หรือจะเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ ทีแรกเสียเต้ยก็เอาระดับเดียวกันมาตลอดแล้วนะระดับก้นบ่อ พอจะหมดปุ๊บ บอกว่าลงตรงนี้อีกสัก30 เซนไปโอ้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าแกจะทำอะไรให้มันลึกกว่านี้นิดหนึ่ง อ่ะดินใกล้จะหมด ทางมันก็แคบลงแคบลงครับ ต้องเข้ามาได้ทีละ2 คัน ที่เหลือก็ต้องรอนู่นแหละ ข้างหน้านู่นแหละนอกป่ายางนู่นแหละ เพราะว่าที่มันเริ่มคับแคบแล้ว เริ่มคับแคบแล้วครับเข้ามาได้ทีละ2 คัน ตักคันหนึ่งจอดคันหนึ่งครับที่เหลือรออยู่ข้างนอก ดูเอาเสียเต้ย อีกสักหน่อยผมจะหาตะไบ ให้เสียเต้ยครับ ชอบถูซะเหลือเกิน ถูจนเลี่ยมเลยไหม โอ้โห บ่อลูกนี้ ไม่มีที่ติ มีแต่ที่ชมครับ ดูอ่ะดูฝั่งนี้เอาครับ ฝั่งนี้ร่มหน่อย ฝั่งนู้นจะแดดหน่อย เดี๋ยวพาดูยังไงก็ให้ทนแดดก็ต้องทนนะ เพื่อได้เห็นกันชัดๆไปดูมุมนู้นกันดีกว่าฝั่งด้านนู้นครับ อ่ะนี่ อย่าพาเดินรอบบ่ออีกครั้งหนึ่ง ให้เห็นกันทั่วเลยทุกมุมเลยฮะ นี่เหลือแค่นั้นแหละครับเหลือดินอีกแค่ที่เจ้าก้านยาวยืนนั่นแหละผมก็กะไว้ว่าประมาณ10 เที่ยวได้มั้ง ก็น่าจะหมดแล้วดินบ่อลูกนี้ หมดบ่อนี้แล้วเจ้าก้านยาวจะไปไหน เดี๋ยวรอติดตามครับรอติดตาม แต่บอกคำเดียวว่ายังมีงานอยู่รออยู่ จะไปที่ไหนเดี๋ยวให้ติดตามกันครับ จะมาขุดแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราคอยดู เห็นไหมโอ้โห ผมเองยังชอบเลยนะ บ่อลูกนี้ จัดว่าได้สวยงามมากเลยฮะเสียเต้ยเราดิ เฮ้ ผมให้ดูทุกมุม จะเลือกเอามุมไหน ไม่ใช่มวยนะครับ จะเลือกมุมแดงมุมน้ำเงิน <laughs> ที่ผมพูดในมุมบ่อมุมบ่อ บุญรอดว่าใครเลือกเอามุมไหน ไม่ใช่มวยนะ นี่ขยับอีกแล้ว ใกล้จะหมดแล้วครับดูเอาเหลือแค่นั้นแหละ อ่ะทำที่ยืนให้มั่นคงก่อน เวลาตักดินจะได้ไม่กระโดกกระเดก เนี่ยเห็นไหม ไอเนี่ยตรงเนี้ยผมไม่ได้สั่งนะแต่เจ้าของก็สั่งบอกว่าเอาลึกลงอีก30 เซน ไม่รู้สาเหตุแกเพื่ออะไร ยังไม่ได้ถามเจ้าของบ่อเลย ตรงนู้นก็เอาดินไปพูนให้หน่อย ว่าจะทำกระท่อมอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำ ได้ชมน้ำชมปลาว่างั้นอ่ะ แล้วแต่ครับเอาเลยครับตามสบายเลย จัดให้อยู่แล้วครับบอกมาเลยครับจัดให้อยู่แล้ว นี่ฮะให้เห็นทุกมุมนี่ เห็นตอนเริ่มต้นก็ต้องเห็นตอนจบ อ่ะโหเอาซะสุดบูมเหมือนกันตรงนี้ ไปที่ไหนก็หมดดิน ลอกนาก็หมด ขุดบ่อนี่รอบเดียวเลยนะ ไม่ได้มา 2-3 รอบนะรอบเดียวเลย3 วันแค่นั้นแหละครับ2 วันกว่าๆเกือบ3 วัน เสด็จหมด ไม่เหลือ น้องนัดมาแล้วครับนี่ต้องเข้ามาทีละคัน2 คันนะฮะ เพราะว่าที่มันแคบ นี่อาศัยกลับในร่องยางเอา โยกหน่อยโยกหน่อย อ่ะถอยมาถอยมาฮะ นี่ โอ้โห หน้านี้ก็ยังว่าแหละ วิ่งที่ไหนก็ฝุ่นไปหมด ฝุ่นเยอะจริงๆ ต้องขยันเป่ากองนะ กองอากาศครับต้องขยันเป่า ปล่อยไว้นานๆเข้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเลยนะ ฝุ่นนี่ไม่เข้าใครออกใคร ยิ่งเป็นฝุ่นที่มีเม็ดทรายเล็กๆด้วยโอ้โห อันตรายมาก อ่ะล้วงเลยให้สุดบูมเลยอ่ะ นี่ จัดไปเสียเต้ยว่า อยากได้บอกแบบไหนบอกผม แกรู้จักคนหนักคนเบานะ เวลา control ขับแม็คโครนี่ อันไหนแข็งแข็งแกก็จะปล่อย control สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ อัดเข้าใหม่ครับไม่ใช่ว่าดึงยาวเลยนะ ถ้าดึงยาวนี่ มีสิทธิ์สายแตกได้แกก็ค่อยๆหนักคนหนักคนเบาครับ ไม่ใช่ตะพึดตะพือดึงอย่างเดียวขุดเข้าอย่างเดียวฮะ เดี๋ยวลองดูสังเกตเอาก็ได้ครับ เห็นไหม ปล่อยสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าอีกครับนี่ สิทธิ์ป๋าแดงนี่สุดยอดเลย อาศัยครูรักพักจำครับเสียเต้ย หัดแบบว่าผมไม่อยู่ด้วยนะ ตอนที่เป็นแม็คโครใหม่ๆนี่ผมไม่รู้เลยนะว่าแอบขับตอนไหน เมื่อก่อนขับแต่หกล้อดั้มครับเสียเต้ยนี่ ก็บอกว่าแอบตอนที่เฮียไม่อยู่นี่แหละ โอ้โหทำไมต้องแอบผมเปิดโอกาสให้ทุกคนอยู่แล้ว ให้ลองครับให้ลองทุกคนไม่เคยปิดกั้น แต่เวลาลองอ่ะต้องลองแบบที่ดีๆชัวร์ๆนะไม่ใช่ที่แคบๆเอาแบบว่ากว้างๆหน่อยถ้าอยากจะลองขับนะ บรรดาหกล้อดั้มถ้าอยากจะหัดขับแม็คโครผมไม่เคยปิดกั้นนะฮะ ขับกันเลย แต่เสียเต้ยนี่อาศัยแอบขับ มาเป็นก็ตอนที่ว่าอ้าวรู้ว่าเป็นแล้วว่างั้น ข้างนอกนี่ก็จะเหลือประมาณแค่ อีกแค่ 2-3 เที่ยวแค่นั้นนะ แต่ที่เหลือนี่ผมจะเอาไว้ซ่อมทางครับทางที่วิ่งเข้าออกสวนยางเขา ทำแล้วอย่าให้เขาว่าเราได้ ทางเขามายังไงก็ต้องเก็บให้เขาแบบนั้นครับ เดี๋ยวจะซ่อมอยู่แถวนี้แหละในสวนยางที่วิ่งผ่านไปผ่านมานี่แหละฮะ อ่ะมากันแล้วครับหกล้อดั้ม เสียเต้ยนี่ <coughs> อนาคตอีกไกลครับ ฝีมือยังพัฒนาได้อีกไกลฮะ นี่แค่อายุ ถามอายุผมบอกเลย22ย่าง23ครับเสียเต้ยนี่อายุยังน้อย อยู่กับผมมาตั้งแต่อายุ15 14ย่าง15เด็กตัวน้อยๆฮะ มาขอสมัครขับรถหกล้อดั้มขับตั้งแต่อายุ15นะ แต่แม็คโครเนี่ยขับให้ผมมา2 ปีแล้ว อ่ะนี่ครับต้องรอ รถเข้ามาครับเข้ามาได้ทีละ2คันครับยิ่งดินใกล้หมดยิ่งแคบลงแคบลงครับ6ล้อ อ่ะต้องรอให้อาจารย์เวียงเข้ามาก่อน จะได้ตักทีเดียว นี่แหละฮะเหลือประมาณนี้แหละ ที่เห็นกันนะครับดินจะหมดอยู่แล้วครับ โอ้ตกใจหมดนึกว่าเหยียบอะไร เหยียบ ขวดพลาสติก ดังปุ๊นึกว่าเสียงอะไรนึกว่าใครมาลอบปลวงประชนผม <laughs> ได้ยินเสียงรถหกล้อเหยียบขวดพลาสติกดังปุ๊ตกใจ อันนี้ก็พูดตลกกันไปครับไม่มีอะไรหรอก อ่ะเดี๋ยวผมขอคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปคอยโบกรถหกล้อซ่อมทางที่วิ่งครับให้กับเขาให้กับชาวบ้านเขาอุตส่าห์ให้เราผ่านทางแล้ว เราต้องซ่อมกลับคืนให้เขาอย่างดี เดี๋ยวผมจะต้องคอยไปบังคับ เอ้ยไม่ใช่คอยบังคับดิคอยไปดูครับว่าตรงไหนซ่อมมั่งตรงไหนต้องใช้ดันมั่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ